ผ่านมาสักพักหนึ่งหลังจากที่ผมทบทวนพื้นฐานให้พ่อนะครับ ตอนนี้เราก็ให้พ่อมาขับรถเพื่อเป็นการฝึกทรงตัวตรงนะครับในทางตรง ซึ่งก็มีเซบ้างนะครับตั้งแต่ตอนออกมาตอนออกตัวตอน ควบคุมรถนะครับยังมีอาการที่ ตื่นๆเก่งๆอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับต้องปรับกันอีกเยอะเรื่อยๆไปนะครับสำหรับใครที่ดูอยู่ใครที่กลัวว่าตัวเองจะขี่ไม่เป็นนะครับ ก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะเป็นแล้วมันก็จะเก่งขึ้นเองนะครับแต่สำหรับใครที่ถามอย่างเดียวก็ไม่เรียนสักทีหนึ่งปล่อยเวลาไปเรื่อยๆมันก็จะไม่เป็นสักทีหนึ่งนะครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับใครที่คิดจะเรียนก็ดีที่สุดแล้วแหละนะครับมาเรียนเถอะนะครับมันจะได้มีความมั่นใจแล้วก็ทำได้เลยไม่ต้องไปลุ้นไม่ต้องไปอะไรอีกนะครับ นี่เป็นถนนแถวหมู่บ้านชุมชนครับเส้นได้พ่อถนนเส้นใดนี่
เส้นวางคำให้ครับน้องตกแป้น
นี่เป็นถนนชุมชนหมู่บ้านนะครับ ถนนก็ค่อนข้างดีไม่ค่อยมีรถนะครับ เตรียมเลี้ยวขวาได้พอเด้อเปิดไฟไว้ อยู่ในเลนเจ้าของอย่าเร่งมั่ว ขากับมือนี่ <laughs> มันอันนั้นกัน อย่าเหยียบผิดคันที่คิดจะเบรกพ่อก็ต้องเบรกรถให้ได้เด้อบ่แม่นว่าทวนไปเด้อ ตามมอเตอร์ไซค์ไปพุ่นอีกเลนของเจ้าของคือเลนฟังพุ่นเด้อ คาดกับเบรกอยู่กับมันไว้ อย่าเลี้ยวเลี้ยวเร็วเกินไป นั่นแหละดีแล้วดีแล้ว คาดนี้ว่าให้ได้ปล่อยเหมือนได้มันจะเร็วเกินไป ยังมีอาการที่ การควบคุมนะครับถ้าจังหวะไม่ดีมันจะควบคุมไม่ได้นะครับแม่นบ่พ่อ
แม่น
ถ้าเร็วเกิน
เลี้ยวเกินก็เลี้ยวบ่ได้
เฮาก็เลี้ยวบ่ได้ คุมพวงมาลัยบ่ได้
ครับมันยังเกิดกังเกิดเกิดกังกังอยู่
นั่นแหละคือบ่วันนี้ตัดสินใจเรียนนี่
มันก็สิบ่คืออยู่บ่ครับ
<laughs> เปิดไฟเลี้ยวเฮา คาดกับเบรกไว้อย่าปล่อยเหมือนคันปล่อยเหมือนรถมันเร็ว คันเร็วแล้วก็ควบคุมบ่ได้ตามที่เฮาเห็น ใครที่สนใจเรียนนะครับก็ อย่าให้มันกระโดดโดยคาดกับเบรกประคองกันไว้ หมุนพวงมาลัยให้มันถึงมอง ใครที่สนใจก็อย่าไปคิดนานครับ ถ้ามันสั้นก็เหยียบลงไปอีกคาด
ว่าจะบ่ได้นั่นจักเที่ยล่ะมันได้ไหว
แต่ก่อนพ่อก็นั่งมาอย่างเดียวนะครับอายุก็63ปีนี้ จะขึ้น64แม่นบ่พ่อ
ครับ
อีกปีเดียวก็ไม่ได้ใบขับขี่แล้วเนี่ย
การเกษียณไปครับพี่
<laughs> อีกปีเดียวได้เป็นผู้นางอีหลีแล้ววันนี้นั่งคักๆคนละออกไปข้างนอกก็บ่ได้ขี่ได้แต่น้ำบ้านแม่นบ่ล่ะ
ที่ได้ที่ได้มา
ก็ฝากติดตามผลงานของพ่อเตรียมเลี้ยวกลับบ้านเฮาพ่อทางขวา
ครับ
ค่อยๆไปเด้อค่อยๆชะลอเบิ่งก่อนบ่แม่นว่าเฮาทวนไปอย่างเดียว เบิ่งว่ามันปลอดภัยบ่ปลอดภัยตามเด็กน้อยไปเลย โอ้คือละเฮา ก็อย่าลืมนะครับใครที่สนใจอยากจะเรียนก็โทรเข้ามาที่ 0883350072 นะครับเจ้าเดียวในประเทศไทย รับสอนถึงประตูหน้าบ้านนะครับผม แต่ว่าก็ถ้าไกลเกินก็ต้องคิดถึงค่าใช้จ่ายเรื่องการเดินทางนะครับผู้เรียนจะไหวหรือเปล่าถ้าไหวก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับผม กาฬสินธุ์นะครับวันนี้ผมก็สอนที่กาฬสินธุ์นะครับขอนแก่นก็เคยไปสอนนะครับร้อยเอ็ดก็ไปสอนนะครับ แล้วก็จังหวัดเลยก็ไปมาแล้วนะครับสุรินทร์บุรีรัมย์ก็ไปมาแล้วนะครับ ก็ดูไว้นะครับใครเพิ่งมาดูคลิปนี้ก็แสดงว่าท่านก็ ยังติดตามทั้งหมดได้อีกก็คือกดซับตะไคร้นะครับกดติดตามนะครับผม อย่าให้มันเร็วเกินนะพ่ออย่าให้มันกินเล่นเขาหลายเกินไปเดี๋ยวเขาจะตื่นรถบังคับตามพื้นที่ มันเอียงไปทางขวาก็เลี้ยวขวาเอียงไปทางซ้ายก็เลี้ยวซ้าย นะครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามที่สำคัญอย่าเหยียบผิดอย่าเร่งอย่าเบรกมั่วให้มันหูจังหวะปลอดภัยก่อนควบคุมโดยตัวเอง สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนยังไงก็ฝากติดตามคุณพ่อเปลี่ยนนะครับว่า เป็นยังไงบ้างแล้วแต่ละวันแต่ละชั่วโมงนะครับ ฝึกไม่มากนะครับเพราะมากเกินก็เดี๋ยวก็เหนื่อยคลัตช์นะครับเอาวันละนิดวันละหน่อยให้สบายใจนะครับ เส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่พ่อต้องขับทุกวันนะครับเพราะว่าเป็นบ้านตัวเอง จะต้องเอาน้ำไปส่งตามหมู่บ้านต่างๆซึ่งมันเป็นซอกเป็นซอยนั่นก็คือความยากเราต้องฝึกพวงมาลัยเลี้ยวเยอะๆครับฝึกให้มันคุ้นกับจังหวะการเลี้ยวการ ตีวงนะครับให้มันปลอดภัย ถนนกว้างถนนแคบนะครับอย่าไปอยู่กลางถนนเกินไปนะครับ แล้วก็อย่าตื่นรถที่มันสวนมา ถ้ามันเป็นโค้งเยอะๆพ่อกับคลัตช์กับเบรกประคองรถให้มันช้าๆอย่าเร็วเกินไปอย่ายกคลัตช์สูง ถ้าตกใจเหยียบคลัตช์กับเบรกลึกๆไว้ โอ้เก่งแล้วพ่อคือแล้วฮะ เอาให้มันตรงก่อนจะฝ่ายกหมด ยังเอียงๆอยู่นะครับเพราะว่าก็เป็นครั้งแรกที่พ่ออยู่บนถนนนะครับก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับฝากไว้ด้วยสำหรับใครที่คิดจะหัดเองนะครับก็ระวังให้ดีก็ดูพื้นฐานตัวเองก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามเทปนี้นะครับผมขอบคุณมากๆที่เข้ามาติดตามรับชม